สวัสดีนะคะลูกๆนะคะ วันนี้แม่มีมงมาให้นะคะ มงกุฎจากดรนีน่า <laughs> มงค่ะ จริงๆคุณแม่นะ ก็มี เอ่อคำวิจารณ์นะคะ คือเป็น <coughs> เป็นคนที่ชอบดูไอ้ประกวด Miss Universe นะคะ Miss Universe ประเทศไทยก็ไม่มีอะไรมากเบาๆนะพรุ่งนี้มามีก็จะได้ฉีด <laughs> ฉีดวัคซีนเป็นเข็มแรก จริงๆแม่ว่าแม่จะพูดผ่าน YouTube ประมาณสักสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีเบาๆนะคะ จริงๆแล้วมง Miss Universe เนี่ยต้องมอบให้ดรนีน่านะ เพราะว่า Miss Universe นี่คือคนที่ทำความดีนะคะ เสียสละให้ประเทศชาติ และช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น คือมามีคือดรนีน่านะคะ ไม่รู้ว่ากรรมการตาถั่วหรือเปล่า <laughs> ไม่มีใครเห็นเลยค่ะ ไม่มีใครเห็น no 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 ไม่มีใครเห็นในประเทศไทยเลยว่ามามีทำความดี <laughs> ช่วยเหลือภาคธุรกิจนะคะเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะ โดยการปักหมุด Google Maps นะคะ ช่วยเหลือธุรกิจที่เดือดร้อน ทำทุกอย่างที่ช่วยเหลือคนนะคะ ตัวเองเป็นคนไปถ่ายภาพให้กับธุรกิจเล็กๆที่เป็นปลาเล็กปลาน้อย ถ่ายรูปเองค่ะนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการตัวเล็กๆนะคะ เป็นร้านอาหารข้างทาง ร้านเล็กๆไม่ได้เขาไม่ได้มีเงินอะไร ซึ่งเขาก็มีความเดือดร้อนนะ ในเรื่องของตกงาน ส่วนใหญ่เลยคนในคนในประเทศนะ เพราะว่าตอนนี้ตกงานนะคะ ทีนี้ นี่ก็คือความที่คุณแม่ช่วยทำทุกอย่างนะคะ โดยตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผู้ประกอบการตัวเล็กๆทั่ว เจ็ดสิบหก จังหวัดบางทีมามีก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ไปติดที่ร้านเขาด้วยนะคะ เขาขอรูปแม่เลย เขาบอกขอรูปหมอนีน่าแม่นๆหน่อย ขอไปติดร้านหน่อย พอพอติดแล้วมันเหมือนว่าศักดิ์สิทธิ์ดีนะ ติดรูปแม่แล้วมันศักดิ์สิทธิ์ดี แล้วมันก็ขายของดี วันนั้นก็ไปรีวิวร้านนมโตให้ แล้วก็ปักหมุด Google Maps ให้ แล้วก็ถ่ายรูปเองให้ เป็นพรีเซนเตอร์ให้เรียบร้อยนะคะ รีวิวอะไรให้เสร็จสรรพค่ะ เขาบอกขอบคุณแม่มากเลย ก็ไปดูล่าสุด ไปดูลูกค้าน้องเขาเยอะนะ เยอะขึ้นนะ เพราะน้องเขาไม่มีเวลาเวลาว่างที่ได้นั่ง เขาปั่นอย่างเดียว <laughs> ปั่นอย่างเดียว เขาได้สึกรู้สึกผลลัพธ์ดีมากนะ ผลลัพธ์ feedback มาจากเราอะเป็นผู้สนับสนุนมาจากแม่ เป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือผู้ประกอบการ ร้านต่างๆ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบและอย่าง feedback จาก Google Maps นี่เขาค่อนข้างดี ค่อนข้างดีมากๆสำหรับผู้ประกอบการนักธุรกิจที่จะลงโฆษณานะคะ เพราะว่าเขาเป็นมืออาชีพด้าน marketing การตลาดโฆษณานะคะ แล้วผลลัพธ์เขามีแคมเปญต่างๆอ่ะ แต่ตอนนี้เขาช่วยไง เขาช่วยฟรีไง Google เขาช่วยฟรี ช่วยสำหรับธุรกิจต่างๆนะคะ ท่าน <coughs> ถ้าท่านทำไม่เป็นแล้ว ปัก map ได้ค่ะ ปัก Google Map ได้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการอะไรอย่างนี้ต่างๆด้วยนะสำหรับการช่วยเหลือนะอ่าทีนี้ วันนี้มาโรบินสันเราก็เลยได้แว่น Dior มาอันหนึ่งสวยเนาะซื้อห้างเลยซื้อ Dior เพื่อนแม่บอกว่าโหจะไม่เป็นจะไม่เป็นเนมนะดรนี่นะบอกอ๋อฉันมีตังค์ <laughs> ฉันมีตังค์ฉันมีตังค์จะช็อปอ่ะเออฉันไม่ได้ไปเดือดร้อนของเงินใครที่ไหนอ่ะสวยเนาะแต่จะเขาบอกพี่นีน่าพี่นีน่าเนี่ย จะต้องใส่ Dior นะขับขับรถเก่งนะพี่นีน่าขับรถไหนบอกขับขับขับรถเบนซ์เลอมาซีนอ่ะรถเบนซ์อ่ะ <laughs> อ่ะนะสวยเนาะมันเป็นแบบว่า เป็นเลนส์ที่แบบดีอ่ะเนี่ย เป็นเลนส์กระจกใสแล้วก็มันเป็นสีฟ้านะเดี๋ยวนี้มันจะตัดเพชรในข้างๆวันเดียว มันเข้ากับแม่มาก เพราะว่าซื้อ มันไม่ใช่พลาสติกกองแก๊งไงมันเป็นกรอบเลนส์กระจกอย่างดี แล้วมันเหมาะกับแม่มาก ถ้าแม่ใส่เนี่ย ก็ก็ช่วยร้านเขาอีกอะเขาเขาบอกว่าพี่หน้ายอดมันไม่มีเลยนะ ขายแว่นตรงแว่นตาอะไรเงี้ยนะ ในห้างเราก็อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปใส่แว่นแล้วก็โปรโมทช็อปให้ก็ได้ในห้างอ่ะแม่มันก็เงียบเดือดร้อนไปหมดอะห้างเฮิงก็เงียบ คือมันต้องเปลี่ยนนะคะ เป็นออนไลน์หมดแล้ว แพลตฟอร์มห้างเลยอะไรเอ่ยอะเป็นออนไลน์หมดแล้วคือห้างต่างๆ ผมก็ต้องเพราะ Google เขามี Google Shop เนี่ยตอนนี้อ๋อ Google Shopping ที่ทราบมามันก็มีของ King อะ King Plaza น่ะเขาก็ทำกับ Google Shop เนี่ยใช่ไหม อาณาจักรรวยหมื่นล้านอะ เออ King Power อะ ขอพันนะ King Power King Power เขาก็ก็ทำ search จาก Google น่ะ นะให้แม่แม่เข้าไปดูอยู่พอมันขึ้นเลยนะบางทีแม่เข้าไปหาแว่นตา Chanel Gucci Dior Louis Vuitton แม่จะชอบแบรนด์เนมไงปุ๊บมันขึ้นเลย King Power แว่นตาอันหนึ่งสามหมื่นห้าหมื่นไอตัวแบรนด์เนมอะนะก็ดู ดูแต่แม่เป็นคนที่แบบ <coughs> ชอบชอบห้างดีกว่า หนึ่งแม่จ่ายเงินปุ๊บมันก็ได้ของมาเลย แล้วก็เลือกมันตรงปก มันตรงปก มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในการช็อปออนไลน์นะ บางทีมันไม่ตรงปกแม่เลยไม่ชอบ อย่างเงี้ยเรามันตรงปกไงสวยเนาะ มันเวลาเรามองมันเย็นตา มันสบายดีอะสำหรับขับรถนะ เวลามันมีแดดมานะอลังการ no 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 นะคะ คือคุณแม่เนี่ยเป็นทำรายการใหม่ละ เป็นรายการตลก comedy นะ เป็นคนที่เล่นอะโดยส่วนตัวแม่แม่เป็นคนที่ไม่ค่อยจะชอบเครียดนะ เวลาอยู่กับ สังคมเรียลิตี้อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะจะสนุกกับเขาเขาก็ขาดแม่ไม่ได้หรอกเพื่อนเพื่อนฝูงนะ เซเลบริตี้เพื่อนฝูงเป็นเจ้าของธุรกิจ ผู้ประกอบการแล้วเขาก็ขาดแม่ไม่ได้หรอกเพราะแม่เป็นคนสนุก เป็นคนแบบสนุกแล้วแม่ร้องเพลงเพราะบางทีน่ะเอาแม่ไปด้วยคืออยากจะไป ให้ร้องเพลงให้ฟังเพลงตั๊กแตน โคตรเร็วในดวงใจพี่ก็บอก <laughs> คน คนนี้ฉันยังจำได้ดี นี่โคตรเร็วในดวงใจต้องไปหาเนื้อก่อนเขาชอบอยากให้ร้องเพลงตั๊กแตนเขาบอกว่าแม่เป็นคนร้องเพลงเพราะมากชอบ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  พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ฉีดวัคซีนเนาะของแม่เข็มแรกเนาะกลัวเหมือนกันอะ กังวลใจไหมเขาจะมีประวัติถามเราว่ากังวลใจไหม ก็ ไม่กังวลใจนะ อืมไม่กังวลใจเรื่องเรื่องเรื่องฉีดวัคซีนอะ เพราะว่า แข็งแรงดีอยู่แล้วไงเนี่ย แข็งแรงมากๆอยู่แล้วอะ ใช่ไหมเราไปฉีดวัคซีนเราก็กังวลใจเพราะเราเป็นคนที่แข็งแรงอยู่แล้ว อืม คือแข็งแรงขนาดว่าคนอื่นเขาติดโควิดกันไปไปทั้งหมู่บ้านแล้วอะแต่เรารอดอยู่คนเดียวอะเห็นไหมเราแข็งแรงไหมที่เราผ่าน กำแพงแล้วเพราะเราก็ทานฟ้าทลายโจรอะเดือนละสิบเม็ด กินต้านไว้ก่อนเดือนละสิบเม็ดถ้าคนอื่นติดหมดแต่เราไม่ติดอยู่คนเดียวรอดมาได้ยังไง รอดมาได้ยังไงโดยที่ตอนนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนสักเข็มเลยรอดมาได้ยังไง แต่เนี่ยต้องขอบคุณฟ้าทลายโจรเขาเพราะเรากินป้องกัน เอาเดือนละสิบเม็ดจะไม่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป นะคะแต่พรุ่งนี้ต้องฉีดวัคซีนละเข็มแรก อืมก็ต้องไปอ่ะนะก็ให้ไปก็ต้องไปฉีดแต่ก็กลัวเพราะว่าเราแข็งแรงอะเราไม่ได้เป็นไรไง ก็โอเค วันนี้แม่ก็ขอพูด เรื่องจุดจุดอ่อนจุดแข็งของ Miss Miss Universe Miss เดี๋ยวก็จะกลายเป็น Miss World โลกนะ ที่แม่เข้าไปดูผู้แข่งขันที่เขาประกวดนะ ดร.นีน่าคิดว่ามันมันมีจุดอ่อนจุดแข็งอยู่ในการ แชมเปี้ยนชิพในการแข่งขันอะ อืมในการแข่งขันแต่ว่าจุดอ่อนจุดแข็งในการแข่งขันอันนี้มี เพราะว่า จะจะบอกว่า คนไทยก็มี คนไทยก็มีจุดอ่อนหลายอย่าง แอนชิลีอ่ะ เออแม่แม่ก็มองดูนะการที่เขาตอบคำถามจากกรรมการนะ เรื่องมงลงนะ มันมีเข้ารอบห้าคนใช่ปะ เขาเขาจะถาม คำถามเนี่ยบ่งบอกว่าเราฉลาดหรือโง่นะแต่ก็ฟังดูมีคนที่น้องที่ชื่อคนที่ชื่อแตงกวา เขาตอบดีนะ ตอบฉลาดมาก เด็กคนนี้ฉลาดนะ ก็เราเอาจากความเป็นจริงนะถ้าไม่ได้มีช่วงมีเส้นอะไรนะเอาความ ฉลาดของคนนะมันต้องมีไหวพริบปฏิภาณในการ ในการตอบ ตอบคำถามนะในการตอบคำถามจะมีไหวพริบปฏิภาณ นะ เออผ้าคลุมไหล่แม่ง สวยมั้ยสวยวันนี้ก็ต้องคลุมกันมั้ง ก็หลุยส์วิตตอง ชอบสีส้มอ่ะ เราก็ดึงมานี่ใช่ไหมมันก็กลายเป็นชุดหนึ่งละก็จะคลุม เออทีนี้มันมี คำถามที่แม่มาวิเคราะห์เรื่อง Miss Universe สำหรับ Miss Universe ไทยแอนชิลี ก็ต้องต้องวิจารณ์ไปตามความจริงเนาะมัน เราจะไปเข้าข้าง ว่าเราเป็นคนไทยอะไรมันไม่ใช่หรอกเราก็ต้องไปดู ตอนเนี้ย คนที่เข้าตาแม่นะที่เขาเลือกมาแล้วในเอเชียมี อินเดีย อินเดียเนี่ยมงลงเลยอะอินเดียเนี่ยน่าจะติด จากตัวเองจากจากตัวเองที่ตัวเองเลือกลักษณะคนนะเป็นคนมองคนทะลุอะนะน่าจะเป็นกรรมการของประกวด Miss Miss Universe Thailand ด้วยแม่เนี่ยจริงๆถ้ามีโอกาสนะไม่มีโอกาสตรงนั้นเนี่ยเป็นคนตาถึงอะ มองคนทะลุแม้กระทั่งความคิดความอ่านการแสดงออกการเดินแม่มองเป๊ะปังอลังการนะเพราะแม่เลือกอะไรนี่มันต้องเป็นดีที่สุดถ้าเป็นแม่เป็นกรรมการ Miss Universe Thailand นะ ดร.นีน่าก็ต้องย้ำนะไม่ใช่หมอดูกะโหลกกะลานะฉันเรียนด็อกเตอร์นะ นะคะจบ พี เอช ดี ด้วยสาขานักนักวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับโลก Harvard University Boston Cambridge Massachusetts นะคะอันนี้จะดูถูกมามาดามดร.นีน่าไม่ได้นะคะถ้าถ้าดูถูกมาแม่จะถล่มพวกเธออะ จริง แล้วจะบอกว่าการวิเคราะห์ของแม่ แม่มองว่า มิสอินเดียน่ะ ต้องติดแน่เลย จริงจริงจริงมิสอินเดียน่ะเธอต้องเข้ารอบเอาหนึ่งในสิบก่อนละกันเพราะมิสเวิลด์มิสโลกมันเยอะนะตอนนี้ดูละตัวเก่งที่เขาออกมาใน YouTube อ่ะ มีที่เข้าตาแม่มีอินเดียอินเดียเนี่ยถ้าแม่คาดการณ์ไม่มีพลาดนะว่าเธอจะต้องเข้าหนึ่งในสิบ เพราะมงลงเธอสมควรที่จะได้มงนะ เพราะอะไรมะมิสอินเดียน่ะเธอมีความมั่นใจและเธอมีเสน่ห์ เสน่ห์ในการที่เธอยิ้มยั่วยวนน่ะคือผู้หญิงต้องมีมารยาจริตในการในการในการประกวดนะการยิ้มการเดินของเธอมีเสน่ห์พูดตรงๆอ่ะ โอ้พูดตรงๆอ่ะแอนชิลีนี่ต้องไปปรับปรุงตัวเองหลายหลายสิ่งหลายอย่างละถ้าไม่ให้วิจารณ์จริงๆนะ เธอต้องไปปรับปรุงตัวเองหลายอย่างอ่ะเพราะเพราะหุ่นแอนชิลีมันเพลอะมันไม่ body มันไม่ได้อ่ะ ไม่ผ่านแอนชิลีนี่คุณแม่อาจจะแบบว่าแม่นๆเนี่ยเธออาจจะตกรอบแรก เธออาจจะตกรอบแรกใน มิสมิสเวิลด์อ่ะ คือฉันเป็นคนไทยแต่ฉันไม่ได้เข้าข้างคนไทยด้วยกันเพียงแต่ว่าการวิจารณ์อ่ะ ให้ไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ไม่มีเส้นกรรมการประเทศไทยนี่พี่แม่ว่านะ แอนชิลีนี้ได้มาด้วยเส้น มันมีความผิดปกติในการกองประกวดข้อสังเกตการณ์ไอ้กรรมการตุ้ยแต๋วทั้งหลายอ่ะมันก็เรียกแอนชิลีแอนชิลีมันมีเส้นอะงานเนี้ยมันไม่ปกติมันไม่ปกติ ไม่ปกตินะ เออ คือเราเป็นกรรมการเราเป็นพิธีกรเราไม่ควรไปพูดหรอกว่าคนนู้นหน้าเข้ารอบคนนี้หน้าเข้ารอบในเพราะอะไรผู้การประกวดอ่ะคนอื่นเขาก็ยังอยู่นี่มิสคนอื่นอ่ะเป็นเข้ามาเป็นสิบห้าคนอ่ะ แล้วเธอไปเชียร์คนนู้นเชียร์ไปเชียร์คนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คนผู้แข่งขันคนอื่นเป็นไงเอ้ยฉันเป็นอะไรอ่ะฉันดูไร้ค่าหรอในกองประกวดมีแอนชิลีคนเดียวหรอที่เลิศมันไม่ได้เราอย่าไปพูดตรงเนี้ยเป็นประเด็นโน้มน้าวให้กรรมการ เบี่ยงเบนความวิถีอันนี้พูดเลยแต่จะตั้งกองประกวดต่อไปรวบหน้า Miss Universe Miss Thailand ต่างๆไม่ไม่ควรที่จะเอ่ยชื่อผู้ประกวด เข้ามาคำนึงถึงสิทธิของคนอื่นมั่งที่เขาร่วมแข่งขันนะ เออเขาจะรู้สึกยังไงเฮ้ยนี่กูมาประกวดเวทีอะไรวะเนี่ย กูไม่มีชื่อกรรมการเรียกโผล่ออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยมัน นะนะนะคุณแม่ขอย้ำเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยกองประกวดอะนะแม่ไม่สนนะ แม่พูดแม่พูดตามฐานะที่แม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพราะแม่อายุจะสี่สิบละไม่ใช่วัยรุ่นแต่ เอฟ ซี ของแม่เนี่ยเขาบอกแม่เหมือนเด็กอายุยี่สิบเก้า สวยเหมือนเด็กอายุยี่สิบเก้าแต่จริงๆไม่ใช่ละจะจะสี่สิบแล้ว นี่แม่พูดตามความจริงนะคะ แล้วอีกคนหนึ่งที่เธอจะเข้าเข้าตาแม่นะมิสเวเนซุเอลา โอ้โหลูก มิสเวเนซุเอลานี่คือต้องบอกว่านอนดูทั้งคืนก็ชอบไง ชอบคนสวยคนงามอะไรเงี้ยนะ มิสเวเนซุเอลาเนี่ยเธอจะต้องได้เข้ารอบ หนึ่งในสิบกับอินเดียเนี่ยมาเลยสองคนนี้สูสีกัน แต่ มิสเวเนซุเอลานี่เธอโดดเด่นกว่ามิสอินเดียพูดแล้วขนลุก จริงนะมิสเวเนซุเอลาเธอโดดเด่นกว่ามิสอินเดียตรงที่ไหนหรอมะ โหเวลาเธอแบบว่า ถ่ายกล้องนะมันมีมุม วี ที อาร์ ที่เธอใส่เสื้อเชิ้ตสีชมพูชุดนั้นนะโหมันเข้าตาแม่เลยความเป็นดาวอะ ความเป็นซูเปอร์สตาร์ความเป็นดาวความโดดเด่น สิ่งเนี้ย ทุกคนต้องมีความเป็นดาวอยู่ในตัวความโดดเด่นที่มันมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นครั้งแรก มันมันเห็นครั้งแรกแล้วเรารู้สึกอุ้ยใช่เลยคนนี้โดดเด่นเลย เห็นตั้งแต่นั่น เออแล้วพอแม่ไม่เห็นวิ มิสเวเนซุเอลา โหเข้าตากรรมการดรนีน่าเลยใช่เลย นางนางโดดเด่นมากเพราะว่าจากการเดินนี่มีความมั่นใจแล้วหน้าอกนางเป๊ะปังอลังการอ่ะใหญ่มาก คือไม่ใช่เรื่องทะลึ่งสำหรับเพศสตรีหรืออะไรนะหน้าอกเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติและเราไม่ต้องไปคิดลึกอะไรงั้นมันเป็นศิลปะเรือนร่างของผู้หญิง มิสเวเนซุเอลาเธอหน้าอกสวยมากอืม ในสายตาดรนีน่าเป็นผู้หญิงแล้วมองหน้าอกเธอนะสวยมากสวยจริงๆหน้าอกวินเววิสเวเนซุเอลา ใหญ่เป๊ะปังอลังการเป็นครับเป็นเต้าแล้วดูสดใสอ่ะ สดใสในผู้หญิงที่บริสุทธิ์นะยังไม่เคยโดนมือชายอะไรมามากอ่ะ อืมยังเธอแบบสวยอ่ะความสดความอะไรมันยังดูเด็กอ่ะมิสเวเนซุเอลานะ อืมแต่อินเดียนี่จะแพ้ตรงหน้าอก หน้าอกเล็กเกินจริงๆกองประกวดเขาก็ต้องดูหน้าอกผู้หญิงด้วย หนึ่ง มองดูหุ่น หุ่นเป๊ะปังไหมหน้าอกอลังการไหม เอ่อดูการเดิน เอ่อมีความ สง่างามในในการเดินไหมท่วงท่าต่างๆนะสำหรับไปการแบบประกวด เดิน เดินได้เลยอินเดียนี่เดินผ่าน snap แบบ หันมาเลยอะมั่นมากเวเนซุเอลานี่ สูสีกับอินเดียเรื่อง character การเดินนะ สวยรสเชิดจริงเลยเวเนซุเอลานี่เรา แล้วมั่นมั่น การพูดกันจากดูสัมภาษณ์อินเดียและอินเดียพูดแบบมั่นใจมากแล้วเวเนซุเอลานี่เธอแบบพูดพูดจาได้แบบ ตอบคำถามได้ดี คือสวยอย่างเดียวไม่พอต้องมี ความแบบ ฉลาดในสมองที่เราจะตอบ คำถามของกรรมการด้วยไงเออต้องฉลาดด้วยตรงนั้นนะคือคุณแม่ว่ามันมันผ่านมันผ่าน อ่ะตอนเนี้ย คือที่ดูเข้ารอบหนึ่งในสิบของมิสโลกนะมิสเวิร์สนะ มีอินเดียกับเวเนซุเอลา ติดหนึ่งในสิบก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีไม่ได้ทำนายดูจากสิ่งที่เห็นความเป็นจริง แอนชิลีนี่ ไม่รู้ติดโผมาได้ยังไง คือจากที่มองเนี่ย เอ่อคนที่ชนะมิสโลกนะของไม่อ้วนเพผาไม่มี ที่ดู มันมีฟิลิปปินส์ที่เข้ารอบปีสองพันสิบเก้าโอ้ตัวเล็กมากคนนั้นหน้าเหมือนยาย่า ยาย่าอุรัสวดีเนี่ยคนนั้นอ่ะ เออ จำชื่อไม่ได้ละตัวเล็กมาก เขาต้องเอาคนตัวเล็กๆที่ได้มิสโลกนะตัวเล็กๆหุ่นสูงๆเพียวๆแต่อ้วนเพพ้าผมไม่เอาหรอกเขาจะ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 ตัดออกเลยเรื่องหุ่นเนี่ยสำคัญมาก แอนชิลีตอนนี้เธอต้อง featuring หนักเรื่องลดน้ำหนัก เพราะว่าเธอเละไปหมดเลย หุ่นไม่ body เละอะไม่กระชับอะพูดตรง อืมแล้วไอ้ส่วนคอมเมนต์ว่า คนเขาเข้าเข้ามาคอมเมนต์ลิตี้เยอะทางอินสตาแกรมว่าแอนชิลีนมน่าเกลียดนมเหี่ยวนมยานนมเละนมไม่สวยตอนเนี้ยกองประกวดอะไรคุณก็ต้องต้องมันเป็นความจริงอ่ะ เขาวิจารณ์แล้วต้องรับฟังความคิดเห็นคนอื่นด้วยกองประกวด มันมันจริงนะคนเขาเห็นภาพไปตามความจริงอะว่าเธอนมเหี่ยวนมยานนมย้อย เละเทะอะ ไม่สวยอะหน้าอกแอนชิลีอะอืม ไม่ต้องไปโมโหผู้วิจารณ์ไม่ต้องไปด่าไปอะไรเขา เป็นเรื่องจริงค่ะ แม่ก็คิดว่ากองประกวดเธอเลือกมาได้ยังไงมันไม่ได้เข้าตาแม่ไอคนที่เข้าตาแม่เป็นอีเด็กที่ชื่อไอแตงกวา เออไอแตงกวานี่มันตัวเล็ก สวยคมเข้มและอย่างมันสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณโต้ตอบฉะฉานดี จะนั่นจริงๆนะแต่ปีเนี้ย ปีเนี้ยเอ่อ Miss Universe Thailand ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยไม่ค่อยสวย <laughs> ไม่ค่อยสวยเลยดีกว่าไม่ไม่ค่อยสวย คนสวยน้อย ไม่ค่อยสวยหุ่นเหินเตี้ยเจ้ออะไรมา จะไปดูประกวดมิสอินเดียมิสมิสอินเดียสวยเยอะมาก จริงแม่เข้าไปดูมิสอินเดียสวยเยอะมาก คนประเทศอินเดียเขาสวยในตาคมแขกเซ็กซี่ โอเคนะวันนี้แม่ขอมา ประเมินตรงนี้ ก็จะขอตินิดนึง แอนชิลีนี่ต้องปรับปรุงหลายอย่าง หนึ่งการเดิน เธอเดินเหมือนนักเลงยากุซ่าเกินไป เธอเดินไม่มีเสน่ห์เธอเดินเธอเดินเหมือนแข็งแข็งทื่อๆเดินเหมือนนักเลงอ่ะเหมือนจะไปเตะไปต่อยใครบนเวทีอ่ะมันไม่ได้ อันนี้ขอวิจารณ์มันไม่ได้การเดินของเธอนะ และชุดเนี่ยต้องขอ ตินิดนึงเธอเป็นคนนมไม่สวยอะ ชุดนี้ไม่ควรจะจะใส่โชว์นมแบบนั้นเลย ไม่สวย ต้องใส่เป็นประเภทที่ว่า ปิดเต้านมไปเลย แล้วเชอโชว์แต่เนินอะเป็นชุดที่ ปิดสแนปหน้าอกไปเลยแล้วโชว์โชว์แต่เนินแล้วโกยเยอะๆแบบนั้น มันจะเหมาะกับเธอ คนตัดชุดนี่อย่า รอบแข่งกัน final นะมิสโลกนะ ควรจะตัดชุดที่ที่ไม่เห็นข้างในอ่ะ ไม่ใช่ซีทูไม่ได้ไม่ผ่าน เธอตัดชุดอย่างนั้นเธอจะตายตกม้าตายในรอบ final ไม่ได้เลยตัดชุดที่ปิดคาด ฉันหวังดีแค่นั้นแหละตัดชุดที่ติดคาดแล้วดันใช้ไอ้นั่นดันมาเยอะหน่อยเพราะนมเธอไม่สวยฟองน้ำอ่ะดันขึ้นมาเยอะๆหน่อยดันโกยเนื้อน่ะมันต้องแบบนั้น มันทำให้ดูเซ็กซี่ชวนมองเพราะพอมองไปปุ๊บโอ้โหมองแอนชิลีแม่บอกโอ้ my god นี่นมเธอเหรอเนี่ย นี่ไม่ได้พูดนะ แพ้แม่ อืมหน้าอกหน้าใจแพ้แม่นะ พ่อแม่เนี่ยสวยใหญ่โตมสดใสระเบิดระเบ้อใหญ่อลังการสี่สิบห้านิ้วนี่แพ้นะ แม่สวยกว่าเยอะเลยพวกทรงอกนะเพราะว่าเราไม่ได้มีลูกไม่ได้มีสามีไงมันมันบริสุทธิ์มันก็เลยสดใส โอ้โหแซ่บอ่ะของแม่สวยกว่าเยอะ และแม่อายุมากกว่านางแม่อายุยี่ สี่สิบเธออายุแค่สามสิบเธอเละขนาดนั้นแล้วทรงอก ก็โอเควันนี้เป็นบทวิจารณ์เป็นข้อคิดดีๆกับแม่คือเราจะติเพื่อให้เขาไปปรับปรุง ไปปรับปรุงตัวเองว่าแอนชิลีหนึ่งควรลดน้ำหนักให้มากกว่านี้ก่อนจะขึ้นเวทีโลก นะคะหน้าอกนี่ห้ามโชว์ นักเกียรติห้ามโชว์ปิดไปเลยแล้วใส่โกยให้มันเห็นเนินเนินเต้าดีกว่าพอ และจะติเดินไม่สวยเดินเหมือนนักเลง เหมือนจะไปหาเรื่องเตะต่อยกับใครอันนั้นไม่เอาเดินนี่ต้องเปลี่ยนให้อ่อนอ่อนโชยไปดูผู้แข่งขันประกวดคนอื่นบ้าง เขาเดินกันแบบไหน หน้าเธออ่ะ มันเหมือนไปโกรธไปโมโหอะไรมาแอนชิลีนะหน้าเธอบึ้งมากเหมือนเบื่อหน่ายชีวิตอ่ะคือหน้าไม่ยิ้ม คือคนเราขึ้นเวทีประกวดหน้าต้องยิ้ม จะเจออะไรหน้าต้องยิ้มมีเสน่ห์ แต่แอนชิลีหน้าเธอเหมือนเบื่อหน่ายชีวิตเวลาขึ้นแข่งเหมือนไม่เหมือนถูกบังคับหรือกดดันที่ไปอยู่บนเวทีอ่ะ เออ ต้องยิ้มมีเสน่ห์ผู้หญิง ยิ้มเหมือนแม่เนี่ย เป๊ะปัง เออ มันต้องมันต้องยิ้ม จริงนะ แม่ดูมิสอินเดียนะโอ้โหเธอนี่นางนี่ยิ้มแบบมีเสน่ห์มากคือสะบัดหลังแล้วมายิ้มแบบ ยิ้มเนี่ย นางงามพื้นฐานต้องยิ้มมากๆอย่าหน้าบึ้ง หน้าบึ้งเหมือนไปทะเลาะกับใครมาไม่เอาแต่แก้ไข ไปแก้ไข ชุดในการเลือกประกวดควรจะต้องสีสันอลังการ สีแดงแดง สีแดงเข้าไว้ค่ะ สีแดงเข้าไว้ เพราะว่ามันเป็นสีแดงมันเป็นสีที่ทำให้เรามีออร่า สีน้ำเงินทึมๆเราเราไม่ตัดเข้าประกวด มันดูไม่โดดเด่น เชื่อแม่ ต้องสีแดงเน้นแดงสดๆ เพราะว่าขึ้นเวทีเนี่ย มันทำให้เราโดดเด่นอย่างมิสอินเดียเนี่ยเธอใส่ชุดแดงขึ้นมาเลยเห็นไหม มันจะโดดเด่นที่สุดในใน ชุดไง ชุดนี้ช่วยได้นะ ในการทำให้สีสันอะมันทำให้โดดเด่นบนเวทีเป็นที่หนึ่งอะนะ ก่อนอื่นก็ขึ้นประกวดเขาจะต้องดูชุดกันแหละ ห้าม ขึ้นเวทีมิสโลกห้ามตัดชุดสีน้ำเงิน สีดำห้าม เอาสีแดงไปเลยเป็นที่หนึ่ง สดสดแซ่ๆแล้วปักเพชรเยอะๆ ปักเพชรเยอะๆให้อลังการเต็มชุด อย่างนั้นเขาดูเลย โอเค วันนี้แม่ให้ทัศนคติในเชิงบวก นะ ไม่ได้มาด่าให้มันมีปมมีปมอะไรให้เกิดกระแสสังคมวาไรตี้ไม่เอา เราพูดในฐานะผู้ใหญ่ที่จะแนะนำ แนะนำให้ได้ดีอะนะ จะเกลียดจะโกรธปากแม่แม่ไม่ว่าแต่เราแนะนำให้ได้ดีให้ปรับปรุง แต่ตอนนี้มิสเขาพลาดในการเลือกเลือกคนเข้าประกวดในกองประกวดไทยอ่ะพลาดพลาดมาก ถ้าเลือกแตงกวาเนี่ยอาจจะติดหนึ่งในสิบนี่จริงนะ ถ้าเลือกคนที่ชื่อแตงกวานะอาจจะติดหนึ่งในสิบด้วย เพราะอะไรมะหน้าเธอสวยคมเข้ม มีความโดดเด่นสะดุดตา แล้วเธอเป็นสัญชาติไทย คือจะตกม้าตายตรงที่ว่าคนที่เข้าประกวดมิสโลกเนี่ยเขาจะดูเรื่องสัญชาติ จริงสัญชาติอันดับแรกแล้วว่าคุณเป็นสัญชาติไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแต่แอนชิลีเนี่ยไม่ผ่านตรงที่ว่าเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งไทย อเมริกามันไม่ได้ ใช่ไหมถ้าเป็นสัญชาติไทยร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ คะแนนตรงนี้มันขึ้นมาแต่แตงกวานี่สัญชาติไทยร้อยเปอร์เซ็นต์คะแนนมันขึ้นมา มันสำคัญนะเรื่องสัญชาติเนี่ย เธอไปเอาลูกครึ่งลูกลูกครึ่งไปขึ้นมิสโลกไม่ได้เขาดูว่าคือสัญชาติไทยแท้ไหมอังกฤษแท้ไหมฝรั่งเศสแท้ไหมฟิลิปปินส์เวียดนามแท้ไหมสัญชาติเนี่ยกรรมการเนี่ยคุณตกมาตายตรงเนี้ย วันหลังคุณเลือกคุณต้องเลือกคนที่เป็นสัญชาติไทยแท้ๆเข้าไปแข่งขันมิสโลกฟังแม่ไว้ มันมีผลต่อการตัดสินคะแนน อืม โอเค วันนี้แค่นั้นแหละขอบคุณนะคะ บาย กดไลค์ กดแชร์ subscribe ด้วยนะ